ราชาลูกหนังทั่วโลกคอเสนอ หงเล็งยืดสัญญาคล็อปถึง สองพันยี่สิบเก้า ลิเวอร์พูลเตรียมจับเจอร์เก้น คล็อปต่อสัญญาโดยมีข้อเสนอถึงกลางปี สองพันยี่สิบเก้า กุนซือชาวเยอรมันเพิ่งขยายสัญญากับหงแดงออกไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบหก หลังจากทำงานร่วมกับสโมสรดังเมอร์ซี่ไซด์มาตั้งแต่เดือนตุลาคม สองพันสิบห้า และพาทีมประสบความสำเร็จมากมายแต่สื่ออังกฤษระบุว่าเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปมองระยะยาวกว่านั้นและมีการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้กุนซือวัย ห้าสิบหก ปีพิจารณา สัญญาใหม่มีระยะเวลาไปจนถึงกลางปี สองพันยี่สิบเก้า ตอนนี้กำลังรอการตอบสนองจาก เจ เค หลังจากที่ผ่านมาเคยถูกทีมชาติเยอรมนีติดต่อให้ทำหน้าที่เทรนเนอร์ใหญ่ ฝั่งลิเวอร์พูลวางใจในตัวคล็อปอย่างมากเพราะกุนซือมากฝีมือรายนี้เข้ามาปรับปรุงทีมจนกลายเป็นสโมสรที่สามารถแย่งแชมป์ลีกได้ในทุกๆฤดูกาล ตอนนี้ต้องรอการตอบรับจากทางคล็อปโดยรายงานทิ้งท้ายข้อเสนอของหงแดงยังรวมไปถึงค่าแรงและโบนัสในส่วนต่างๆที่อาจจะทำลายสถิติกุนซือลีกผู้ดี ซาลาห์กระตุ้นหงต้องเลิกแต้มหล่นได้แล้วโมฮัมเหม็ด ซาลาห์กล่าวว่าลิเวอร์พูลไม่สามารถทำแต้มหล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆในการลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหลังจากเสมออาร์เซนอลเมื่อวันเสาร์ ประตูแรกของกาเบรียลมากันเยสถูกตีเสมอด้วยลูกยิงสุดสวยของซาลาห์และแม้ทั้งคู่จะพยายามแลกเกมรุกเพื่อคว้าชัยชนะแต่ทีมสองอันดับแรกของพรีเมียร์ลีกก็เหมาะสมที่จะแชร์แต้มกัน นับเป็นเกมที่หงแดงเสมอในบ้านเป็นนัดที่สองติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกหลังจากที่เสมอแมนเต็ดแบบไร้สกอร์เมื่อหกวันก่อนหน้า ซาลาห์โพสต์ผ่าน X หรือ Twitter เดิมว่าเรารู้ว่าเราจะมัวทำแต้มหล่นแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆไม่ได้และเราต้องสู้ต่อไปเพื่อทำให้ดีขึ้น อาร์เซนอลกลายเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกในช่วงคริสต์มาสแต่การรอคอยชัยชนะในถิ่นแอนฟิลด์ของพวกเขาต้องยืดเยื้อเข้าสู่ปีที่ สิบสอง หลังจากเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งซึ่งทำให้ลิเวอร์พูลยังอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์ลีกต่อไป อย่างไรก็ตามการเป็นจ่าฝูงในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมไม่ได้รับประกันผลงานในอนาคตเนื่องจากทั้งสองทีมก็ตระหนักดีโดย หก ครั้งหลังสุดที่ทีมจ่าฝูงในเทศกาลนี้ล้มเหลวในการคว้าแชมป์เมื่อจบฤดูกาลพวกเขาเป็นหนึ่งในนั้น เบนบอสแซกรายงานว่าผลงานของโดมินิค โซโบสไลนั้นมีความสำคัญมากสำหรับลิเวอร์พูลในเกมกับอาร์เซนอลที่ผ่านมาเก็บบอลจังหวะสองหรือตัดบอลได้มากที่สุด เก้า ครั้งในสนามชนะการดวลมากที่สุดเป็นอันดับสอง หก ครั้งในสนามเขาเป็นเครื่องจักรกองกลางของลิเวอร์พูลและการเล่นเคียงข้างกับวาตารุเอนโดทั้งคู่ทำงานร่วมกันได้ดีมากๆในการลดผลกระทบของอาร์เซนอลในการสวนกลับ การปิดโอกาสในการ counter-attack ของอาร์เซนอลถูกลดลงจากทั้งคู่สิ่งที่อยากจะเห็นก็คือเขามีส่วนในเกมรุกมากกว่านี้และเขาก็เล่นบอลเลอะเทอะนิดหน่อยในเกมนี้แต่เขายังคงปรับตัวเข้ากับพรีเมียร์ลีกอยู่เขาจะดีขึ้นเรื่อยๆตามเวลาจากนี้ เจมส์เพียสจากเดลติกยืนยันอเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์และดิโอโก้ โชตาเตรียมที่ฟิตกลับมาลงสนามช่วยทีมลิเวอร์พูลได้แล้วในช่วงต้นเดือนมกราคมนี้ ตอนนี้ทั้งคู่กำลังเริ่มที่จะเข้าสู่การฝึกซ้อมเต็ม session ได้แล้วในสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันจันทร์ ส่วนในรายของแอนดรู โรเบิร์ตสันที่มีอาการไหล่หลุดคาดว่าจะกลับมาฟิตและพร้อมลงเล่นให้กับทีมในช่วงปลายเดือนมกราคม ดูแล้วน่าจะยากจริงๆที่ซื้อแบ็กซ้ายใหม่นะครับ เพราะก่อนเจ็บคอสตัสซิมิคาสเล่นดีด้วย และโรโบเองก็กำลังจะกลับมามีโอกาสที่โจโกเมสจะทำหน้าที่ไปจนกว่าโรโบจะกลับมาพร้อมและฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลไม่เคยต้องผิดหวังเลยจริงๆ ขอขอบคุณบทความจากตังกุย เป็น เก้าสิบ นาทีที่คุ้มค่าการรอคอยเลยทีเดียวครับสำหรับเกมที่แอนฟิลด์เมื่อคืนที่ผ่านมา แม้จะมีประตูเกิดขึ้นแค่สองลูก แต่เกมที่ออกมาเข้มข้นเต็มไปด้วยความกดดันสมกับเดิมพันของมันอันดับหนึ่งปะทะอันดับสองและมีตำแหน่งจ่าฝูงวันคริสต์มาสเป็นเดิมพัน เสียงเชียร์ก็ดังสนั่นทะลวงออกมานอกจอสมกับที่เจอร์เก้น คล็อปป์เรียกร้อง มันช่วยสร้างบรรยากาศการรับชมให้เต็มอิ่มขึ้นไปอีก สิ่งที่ได้เห็นอย่างแรกเลยมันคือเกมที่มีความกดดันสูงจริงๆ ขนาดทำให้เราได้เห็นภาพที่ไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่ นักเตะทั้งสองทีมส่งบอลขาดขาดเกินเกินรีบร้อนเร่งเกมเกินไปจนบอลลั่นล้น หรือวิ่งถลำกันเองในหลายจังหวะ แต่ในภาพรวมถือว่านักฟุตบอลในสนามรับมือกับความตึงเครียดที่พุ่งเข้าใส่ได้ดี มีแผนการ มีวิธีการเล่นที่จะเอาชนะ หรือได้ผลการแข่งขันที่ต้องการ สำหรับอาร์เซนอลอากับกริยาของมิเกล อาร์เตต้าและสตาฟโค้ชหลังเสียงนกหวีดหมดเวลา บอกอารมณ์ของพวกเขาได้ดี มันคงไม่ใช่ความโล่งใจปนเสียดาย อย่างที่มาเยือนเมื่อฤดูกาลที่แล้วนำสองต่อศูนย์โดนตีเสมอสองต่อสองในเกมที่ถูกขย่มจนโงนเงน แต่เป็นความยินดีที่ทำได้ตามเป้า แต้มจากแอนฟิลด์จะหนึ่งหรือสามคะแนนก็ล้ำค่า นี่คือแต้มใหญ่ที่อาร์เซนอลคว้าออกมาได้ เติมความมั่นใจบนเส้นทางล่าแชมป์ให้มากขึ้นไปอีก มาเยือนคราวนี้อาร์เซนอลสู้ได้ดีมีสติมีสมาธิสร้างโอกาสลงโทษเจ้าถิ่นได้ โดยที่ตัวเองรัดกุมมากพอที่จะไม่ก่อความผิดพลาดมากจนเกินไป มีบ้างเป็นเรื่องปกติของการเล่น เก้าสิบ นาที ท่ามกลางเสียงเชียร์กดดันจากเดอะค็อป แต่โดยรวมแล้วนักเตะอาร์เซนอลทำได้ดี โดยเฉพาะดีแคนไรซ์กับวิลเลียมเซเลบาที่โดดเด่นมาก ผมชอบการเปลี่ยนตัวของทั้งสองทีม เพราะในขณะที่เจอร์เก้น คล็อปป์เปลี่ยนเพื่อปรับแท็กติกเกมรุกเอาประตูให้ได้ อาร์เตต้าก็เปลี่ยนเพื่อบอกให้ทีมหงแดงรู้ว่าอย่าบุกเพลินก็แล้วกัน ผมเล่นงานคุณได้นะ คล็อปเปลี่ยนตัวรวดเดียวสามคนในนาทีที่ หกสิบแปด ส่งดาร์วิน นูนเญซ ฮาวิเอลเลียตและแรนกาเฟนแบกลงแทนหลุยส์ ดิอาซ โคดี้กัคโปและเคอร์ติสโจน กราเฟนแบกเพิ่มความสดและเกมรุกแดนกลาง ดาวินเยือนตัวบนด้านซ้าย เอลเลียตเล่นตัวบนด้านขวา แล้วขยับโมฮัมเหม็ด ซาลาห์เข้ามายืนกองหน้าตัวเป้า เปลี่ยนตัวปรับแท็กติกเพื่อลุยเอาชนะเอาสามแต้มทั้งดาวินและเอลเลียตได้เล่นในตำแหน่งที่ตัวเองเพิ่งจะทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเกมลีกคัพกับเวสต์แฮมเมื่อกลางสัปดาห์ขณะที่ซาลาห์เข้ามาอยู่ใกล้ประตูมากขึ้น แต่อาร์เตต้าก็ไม่อยู่เฉยยอนเลนโดทอสซาลงมาแทนกาเบรียลมาเตลลี่ในเวลาเดียวกันจากนั้นอีกสิบนาทีก็ปล่อยเอ็ดดี้เอ็นเคเทียลงมาแทนกาเบรียลเชซุส ไม่ได้เปลี่ยนเพื่อตั้งรับอุดประตูแต่เปลี่ยนตามตำแหน่งเอาปีกซ้ายออกส่งปีกซ้ายลงเอากองหน้าออกส่งกองหน้าลง เพื่อคงไว้ซึ่งแท็กติกมีตัวเก็บบอลและเข้าทำค้ำไว้กดดันแนวรับหงแดงไม่ให้เล่นอย่างสบายใจ ฝั่งลิเวอร์พูลก็มีคนที่เล่นได้ดีหลายคนอิบราฮิมาโกนาเต้เด่นที่สุดในเกมรับเข้าปะทะดักเก็บสกัดบอลแย่งบอลได้ตลอดเกมโจโกเมสที่เปลี่ยนลงมาเล่นแบ็กซ้ายแทนคอสตาซิมิคาสที่เจ็บไหปลาร้าตั้งแต่ครึ่งแรกก็เล่นได้ถึงสวงยืนเกมรับเติมเกมลุกสนุกมีบทบาทต่อทีมสูง วาตารุเอนโดยังคงดีขึ้นและได้รับคำชมมากขึ้นเรื่อยๆเป็นกราฟช่วงขาขึ้นอย่างแท้จริงหลังจากที่เริ่มปรับตัวได้แล้วกับฟุตบอลอังกฤษทั้งความเร็วความคล่องไหวพริบการชิงเหลี่ยมเข้าปะทะการเอาตัวรอดกองกลางทีมชาติญี่ปุ่นยังคงสอบผ่านอย่างต่อเนื่องกับเกมที่ยากขึ้น เกมนี้เอนโดสู้กับกองกลางทีมปืนใหญ่ได้สนุกเล่นอย่างมีวินัยไม่ฝืนอ่านสถานการณ์ตลอดเวลาพาตัวเองไปยืนในพื้นที่ที่ถูกต้อง จังหวะโต้กลับของทีมที่พุ่งขึ้นไปห้าคนก่อนจบที่การยิงชนคานของเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนเอนโดไม่ได้สปรินต์สุดฝีตีนขึ้นไปอย่างบ้าคลั่งกับเพื่อนๆ เพราะหน้าที่เขาคืออย่างอื่นเอนโดแค่วิ่งขึ้นไปประจำพื้นที่รอเข้าเก็บบอลจังหวะสองหรือสามที่อาจทะลักกลับมา พูดถึงโอกาสทองจังหวะนั้นก็น่าเสียดายแทนลิเวอร์พูล จากภาพช้าจะเห็นว่าบอลกระดอนพื้นสนามขึ้นมาเล็กน้อยตอนที่เทรนต์บรรจงแปแบบเน้นๆบอลจึงเหินไปชนคานแทนที่ตรงกรอบแต่อีกอย่างที่ผมอาจรู้สึกไปเองคนเดียวก็ได้คือเยอะไปก็อาจไม่ใช่เรื่องดี ลูกนั้นเอลเลียตกับกราเฟนแบกวิ่งสับเต็มที่มาเป็นตัวเลือกเพิ่มให้ซาลาแต่มันกลายเป็นการทับพื้นที่กับเทรนต์ที่วิ่งขึ้นนำมาก่อนแล้วและทั้งสามคนวิ่งอยู่ใกล้กันเกินไป นอกจากจะไม่ได้ประโยชน์เต็มที่แล้วยังมีโอกาสทำให้การตัดสินใจส่งบอลของซาลายุ่งยากขึ้น กระนั้นการเลือกและน้ำหนักการให้บอลของซาลาก็ยังคงสมบูรณ์แบบสมกับที่เป็นเขาเป้าที่ดาวเตะอียิปต์เลือกคือเทรนต์ซึ่งอยู่ด้านนอกสุดตัดปัญหาเกี่ยงกันยิงหรือแย่งกันยิงถ้าเลือกส่งให้ตัวแรกอย่างเอลเลียตหรือตัวกลางอย่างกราเฟนแบกไปในตัวจังหวะสำคัญอีกจังหวะหนึ่งในเกมนี้คือการแฮนด์บอลของมาร์ตินโอเดการ์ดถ้าให้อ่านเหตุผลของการตัดสินของกรรมการก็คงเป็นการมองว่ากัปตันทีมปืนใหญ่เสียหลักเท้าขวาลื่นมือซ้ายเวียงไปโดนบอลโดยไม่ตั้งใจ ผมย้อนกลับไปดูภาพช้าอีกครั้งโดยเฉพาะมุมมองด้านที่เห็นหน้าโอเดการ์ดมองว่าร่างกายของเขายังอยู่ในท่าทางที่เป็นธรรมชาติอยู่เท้าขวาลื่นมือซ้ายที่กำลังกางอยู่เล็กน้อยจึงตกลงมาและโดนบอลเพียงแต่ลักษณะของมือที่โดนบอลนั้นเหมือนปัด ก้ำกึ่งระหว่างสัญชาตญาณที่สะบัดมือปัดเองหรือไม่ได้ตั้งใจปัดเพียงแต่เหตุการณ์เกิดขึ้นเร็ว ผมมองว่าจังหวะนี้ลิเวอร์พูลน่าจะได้จุดโทษครับแต่ไม่ใช่แบบที่เป็นจุดโทษ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างนั้นมันเป็นการตัดสินใจที่ใช้ดุลยพินิจอาจอยู่ในสัดส่วน หกสิบ สี่สิบ หรือ หกสิบห้า สามสิบห้า ทำนองนั้น เสมอเกมนี้แบ่งกันไปทีมละแต้ม แล้วก็ไปว่ากันต่อบนเส้นทางที่เหลืออยู่ แม้กำลังจะแตะครึ่งทางแล้ว แต่มันก็ยังอีกยาวไกล ยี่สิบ เกม ความเปลี่ยนแปลงยังสามารถเกิดขึ้นได้มากมาย ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลไม่เคยต้องผิดหวังเลยจริงๆครับ กับเกมคู่นี้ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ